เมืองเรามีให้เลือกเล่นทั้งสองแบบครับ
คือเอางี้ดีกว่า คือคุณต้องแยกระหว่างคนคนนั้นกับแก๊งของคุณถูกไหม เพราะว่าตอนนั้นคุณบอกว่าเอาออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นการที่สมมติว่าคุณไปเห็นว่าคนเนี่ยสมมตินะออกไปแล้วเป็นใครก็ไม่รู้มาใส่เกราะแก๊งคุณเงี้ย คุณโอเคจริงๆเหรอ แล้วใส่แล้วมาแทงคนอื่นด้วย
แล้วประเด็นคุณไม่ใช่ไม่ยืนดูไม่ยืนฟังคุณยืนอยู่เลยไงประเด็นอะ
ก็เลยรู้สึกว่าปล่อยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เลยแอบงงนิดนึงว่า อันนี้คือตั้งใจให้มา ปั่นปั่น ก่อนที่เขาจะโดนเพราะรู้อยู่แล้วว่าโดนอยู่แล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อันนี้ผมไม่รู้ครับเพราะผมอยู่ในประเทศตั้งแต่ ตั้งแต่หนึ่งตีหนึ่งแล้วก็ยาวถึงสิบเอ็ดโมงครับมาครับแล้วก็เพิ่งเห็นคือได้ยินเสียงมีดใครแทงกันแล้วไปดูครับ
หรอเดือนหน้าเขาเห็นตั้งแต่ตอนไหน
อันนี้ อันนี้ก็จำความได้คือตอนสิบเอ็ดโมงสามสิบสองครับ ก่อนจะประเทศจะเรียครับผมมาค้าไปเบครับจะเอาไปขายครับ
ใช่ตอนแรกคุณอยู่ตรงตู้ก่อนเลยคุณเห็นแล้วแหละ
อืม
ไม่รู้ว่าเห็นไหมแต่ในมุมสายตาเห็นแน่นอน
ใครก็พูดได้
ใครจะบอกไม่เห็นก็ได้คุณก็ลองไอ้นี่ดูอะค่ะไม่รู้พูดจริงๆนะคือคุณอยู่ตรงนั้นแล้ว
ไวนะ ไวนะ
ในเหตุการณ์ตอนแทงคุณก็เห็นแล้วพอตอนปล้นแล้วคุณยิ่งเดินเข้ามาใกล้ใหญ่เลยแล้วคุณก็เห็นอยู่ตอนหน้าต่อตาว่าเขาใส่เกราะคุณอะ
อืม
ไม่คิดที่จะ เอ่ยคำพูดอะไรออกมาหน่อยเลยเหรอ คือถ้าสมมตินี่เห็นคนที่เอาออกไปแล้วแล้วแบบใส่ชุดแก๊งนี่แล้วไปเลือนแทงคนอื่นนี่ก็พูดเลยนะว่า ขออนุญาตไม่มีความเกี่ยวข้องตรงนี้เขาเลือนคือเดี๋ยวไปแจ้งเลยครับอะไรเงี้ยไม่มี take action อะไรเลย
อ๋อ
แต่กลับกลายเป็นว่าไปตรงที่ทำการนายกแล้วก็เหมือนอยู่แล้วก็ อะไรใดๆก็แอบงงอยู่ว่า
คือพวกน้องๆเขาอยากไปแจ้งใบครับ
อ่าแต่ว่าแล้วแล้วคือตรงนั้นคือ ตั้งใจให้เขาปั่นหรือเปล่าคะ เขาดูห่วงแก๊งคุณอยู่นะตอนเขาพูดอ่ะ
ไม่ คือผมไม่ได้ตั้งใจไปรักษาสิทธิ์ของเขาครับคนที่ชื่อโอชีครับ
เห็นหน้ากากป่ะเห็นเขาใส่หน้ากากป่ะส่งมาพิมพ์ไปร้อยนึงดิ
ฮะ ใส่หน้ากาก
เจตนาแก๊งคือไม่ได้จะแบบให้เขาไปเลื้อนต่อค่ะแต่เขาไปเลื้อนต่อเอง เรารับผิดชอบด้วยกันที่ว่าเออเราชดใช้ค่าเสียหายให้กับพี่ๆแล้วก็มีการเอาเขาออกจากแก๊งเรียบร้อยแล้ว แล้วรับผิดชอบในมุมของพวกหนูแล้ว
รับผิดชอบได้แค่นั้นใช่ไหม
อื้อหือ
ยืนดูคนอื่นแทงแก๊ง อื่น ยืนดูคนที่ใส่เกราะตัวเองแทงแก๊งอื่นทำได้แค่นี้เหรอ
พี่ถามเลยดิพี่ถามแทนนะสมมติว่าถ้าเขาวิ่งไป take action จะไม่ไปออกตัวอีกเหรอ พี่ถามแทนเลย
หมายถึงยังไงนะคะ
สมมติเราแทงกันแล้วเขาวิ่งใส่เขาไปเอ้ยแทงไปอะไรกันแต่ว่าเขาไปยุ่งอ่ะ
พี่กอล์ฟมันมีคำพูดมันสามารถพูดได้ค่ะว่า
รู้ดิ
อันนี้เขาออกแก๊งแล้วแต่คืออันนี้เขาเลือกที่จะยืนมองมันมันอันนี้มันไม่ใช่หรือเปล่าเจตนามันมันมันแอบแปลกๆอ่ะ
มันมันก็สองมุมของเขาไงเขาเองก็ไม่อยากยุ่งปะเพราะเขาเองก็รู้ว่าเขายุ่งไปเดี๋ยวก็มีประเด็นอีกไม่รู้นะ เพราะว่าเมื่อวานพี่คุยกับเขาเบื้องต้นอ่ะเขาอ่ะไม่เอาร้อย แล้วเขาบอกแล้วเขาเป็นคนบอกพี่เองด้วยซ้ำว่าไอ้เฮียนั่นน่ะบอกว่าจะไปเลื้อน
Exodus stream ค่ายดำเหรอครับ
แต่พวกหนูไม่ได้รู้เรื่องด้วยไง
อ่ะก็ถูกพี่พี่เลยบอกว่าตอนนี้เราก็ต้องมองหลายมุมหรือเปล่าตอนนี้เรามองมุมฝั่งฝั่งเราเองแล้วมองฝั่งเขาบ้างสิเขาจะไปมีเรื่องกับเราทำไมในเมื่อเขาเพิ่งมา เอาความสมสมเหตุสมผลมันมีอยู่นะ
พวกหนูต้องทำยังไงอ่ะ
สตรีมเมอร์ตัวใหญ่ของ Exodus
ก็ไอ้นั่นก็โดนใบไปแล้วไม่ใช่เหรอไม่ใช่สองส่วนดิฝั่งเขาเองแกพี่ได้ถามไงว่าว่าว่าตอนนั้นเขามี action อะไร
อย่างเงี้ยแล้วอ่ะหนูอยากรู้ว่า คือถ้าเป็นหนูอ่ะหนูรู้หมดนะ คนในแก๊งหนูใครเข้าใครออกใครอยู่ไม่อยู่แล้วใครถ้าสมมติว่าหนูเห็นคนของหนูไปแทงอ่ะหนูไม่อยู่เฉยๆแน่ๆอ่ะ
มันมันมันในความของหนูได้ไง สมมตินะริบบิ้นพี่อยู่แก๊งเราไอพี่คุยกันเก็บแล้ว
ออเดอร์
พี่อยู่แก๊งเราใช่ไหมริบบิ้นเอาพี่ออกเนื่องจากพี่ไปเลื้อนอะไรก็มาตามที สุดท้ายเอาออกลอยพี่เข้ามาพี่ไม่ถอดชุด แล้วพี่ใส่ชุดไปนั่งแทง LK ข้างหลังเนี้ย
สิ่งที่
แล้วไงต่อ
แต่เขาอยู่ไงพี่ก๊อฟสิ่งที่หนูบอกคือเขาอยู่ไง
เขาใส่ สิ่งที่หนูเห็นคือ
เจ้าตัวคนนี้เขาอยู่ไงคนในแก๊งอะ
กำลังปล้นอยู่หรือเปล่าแล้ว
ว่าลองคุยอ่ะ
แทงไปอ่ะ พี่ก๊อฟถ้าเป็นหนูอ่ะหนูจะวิ่งไปชุบคนนั้นก่อนเลย คนที่เขาแทงไปอ่ะ
พี่ไม่อยากพูดอะไรเยอะเพราะว่าถ้าพี่พูดเยอะก็เดี๋ยวเหมือนเข้าข้างเราลองคุยลองคิดหลายๆมุมดูแล้วกันว่าถ้าเป็นเราเราเป็นเขาอ่ะพี่ว่าคำตอบมัง่ายมาก
เอางี้คุณลองคุณลองอธิบายมุมคุณมาหน่อยได้ไหมอะเพราะเรารู้สึกว่าอันนี้พี่ก๊อฟพูด พูดให้มองในมุมคุณ แต่อันนี้คุณไม่ได้พูดออกมาเองด้วยปากคุณเองเลยด้วยซ้ำอะ
อืม
คือในมุมพวกหนูอ่ะพวกหนูไม่อยากจะยุ่งค่ะแบบว่า คือเลือกที่จะแบบถอดสูทกันสอดถอดแบบเกาะถอดสูทออกคือไม่ให้เห็นเลยว่าเออเป็นแก๊งพวกหนูอะไรเงี้ยแต่เขาก็เลือกที่จะยังใส่เกาะอยู่แล้วก็ไปแทงต่อ
คืออะไรวะโคบี้ที่ส่งมา
แล้วมันไม่มีความคิดแบบแวบเข้ามาในหัวแวบๆเลยเหรอว่าเฮ้ยยังไงดีวะ หรือแบบไม่มี solution อื่นๆ เข้ามาในการตัดสินใจเลยเหรอนอกจากยืนมองยืนดู เพราะว่าจริงๆอ่ะอันเนี้ยอันนี้อันนี้พูดตามตรงเนาะสิ่งที่น้องนี่ได้ยินอ่ะกับคำพูดที่เขาพูดออกมา มันดูแบบ ยังมีความห่วงใยแก๊งดูมีความแบบอะไรใด ๆ ไม่ได้ดูเลื้อนจ๋านะเอาจริงๆ ตอนที่เขามาคุยเขามาคุยปกติก่อน แล้วอยู่ๆเขาเหมือนเป็นโรคสองบุคลิกอะค่ะ แล้วอยู่ๆเขาก็เป็นบ้าขึ้นมา ก็เลยโอเคพานั้นเข้าใจแต่เราอะดูเราเช็คแล้วแหละคือมันคือคนของคุณไง ก็คือคุณเนี่ยแหละที่ใส่หน้ากากอะยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็แบบ
ครับ
โอ้รถพังว่ะ
ตอนนี้เมืองเรามีเพชรบอร์ดแล้วนะเว้ย
ครับ
เห็นยังเห็นยัง
ครับ
ปูปะ
ครับ
ไปดูไปดูไปดูแล้วเวลากดรับเคส
แล้ว ไม่ไม่ครับพี่โต๊ะครับอะครับทำไม
ครับ
แม่งเวลาแบบเช็ค item หรือแบบว่ามีของแล้วครบแล้วเป็นสีส้มครับพี่
ไปดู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 ยังไงวะเดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไอ้พวกปัญญาอ่อนมันแก้ยังไงนะ
มันส้มอย่างเงี้ยพี่
อ๋อมันส้มหมดเลยอันไหนไม่มีควรเป็นสีเทาอย่างงี้ป่ะ
อันไหนไม่มีก็เป็นสีเทาอะถูกแล้ว แต่แบบทำไมมันเรามันส้มมันเนี่ย
มันส้มเป็นไงเอาตัวอย่างมาดิเอาตรงเอาเอาจากไหนเอาดูตรงไหน
ไม่ เนี่ยไอ้ขวามือพี่เห็นไหม
อ่าอ่า
แบบเวลาเราเช็ค item ไม่มีอย่างเงี้ยคือ
นายกไม่ว่างไอ้ไอ้โรมิโอไปยังโรมิโอ
สี
ก็คือไม่ให้สีมันขึ้นเลยแบบเป็นเทาไปเลยถ้าไม่มีแต่กูลองลบ item กูทั้งตัวอ่ะลบไหม
ไม่ตอนนี้มันเป็นส้มหมดเลยไงพี่เห็นปะ
เนี่ยลบให้ลบให้อ๋ออ่าอ่าไม่มีควรเป็นสีอื่นอ่านึกออกนึกออก
แต่ถ้ามีก็ไม่ควรเป็นสีส้มแล้วพี่ get ไหมมัน
มันกลืนหมดอย่างเงี้ยเหรอ
มันจะอ้วกอะพี่พี่ดูดิ
สีอะไรดีอะสีเขียวเอ้ยไม่ใช่สีเขียว
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้แบนนะผมส่งแบนนะ
ไม่สีเขียวกูพูดผิด
ไม่รู้อะพี่แล้วแต่พี่ลองเลือกดูว่าไหนมันเข้าอะโทนไหนมันเข้าอะ
มันเข้าได้หมดแหละถ้าเราสอดเข้าไปอะ
เออลองเลือกดูพี่มันส้มหมดเลยตอนนี้
ได้ได้เอาคือแค่อยากให้ตรง item ไปเฉยที่เปลี่ยนสีเป็นต่างๆถูกไหม
แล้ว quest board อยู่ไหน
quest board อยู่ที่
แล้วเหมือน
ตลาด
ไม่ใช่คุณ
กลางกับคาสิโน
ที่ยืนอยู่
แต่ยังแต่ยังแก้อยู่นะวันนี้เวอร์ชัน demo เดี๋ยวพรุ่งนี้หน้า
เขาไม่มั่นใจ แต่ที่มีแน่ๆคือคุณ
เอ๊ะไปเล่นอะไรกันวะไอ้ก้าว
ค่ะ
เอ้าธนาคารแล้วเหรอไอ้เกี้ยว
ใช่ใช่
เอาไอ้เหี้ยมาดิ
ข้างหน้านี่
พวกคุณใช้เงินแดงหรือเงินเขียว
ก็
ที่สอง
เสียงตีแตกก็ไม่มี
แต่ของหนูครบอะแต่มันหนอนวัสดุไม่ครบนี่ยังพอ
แล้วนี่เคลียร์ยังไงน่ะเรื่องเนี้ย
ถามพี่บ๊อบเลย
ไม่มันมันเคลียร์ไปแล้วคือฝั่งนู้นน่ะ
ก็มันใช้เงินแดงเงินดำเงินเขียว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ขอคุยกับไอ้ไอ้กอนนี่ก่อนคือไม่ใช่คุยบ๊อบคุณผิดคุณผิดคุยบ๊อบคือไอ้ฝั่ง เอ็ม คิว อ่ะเขาอ่ะมันมัน เอส เอส ถูกไหมแต่ทีเนี้ย เอส เอส อ่ะมันมีคนนึงอ่ะเลื้อนแล้วกันมันเลื้อนมาก
โอ้แต่เงินเงินแดงมันไม่ไหวฮะ
เอาออกไปแล้ว
ล้านห้าเลยนะ
ไหมออกไปแล้วปุ๊บไอ้คนนั้นอ่ะเสือกใส่ชุดแก๊งไปเลื้อนต่อ และทีเนี้ยไอ้คนที่ใส่ชุดแก๊งเอาแบบนี้เหตุการณ์ง่ายๆสมมติเลยไอ้เหี้ยกูกับมึงเนี่ยเถียงกันอยู่ยืนด่ากันอยู่มึงออกแก๊งมานะเสร็จแล้วมึงด่าไปด่ามาปุ๊บกูแทงมึงแทงไอ้เหี้ยบาวเนี่ยอยู่แก๊งเก่าเดียวมึงยืนดูอยู่เงี้ยยืนดูอย่างเงี้ยแล้วเอ็มคิวก็จะบอกมาบอกว่าทำไมแก๊งถึงยืนดูอย่างงี้ไม่รับผิดชอบอะไรเลยก็จะมาหาเรื่องจะมาให้ปกติแก๊งนี้กูเลยบอกมันไม่ได้หรอกแค่ยืนดูอ่ะ
เออแต่คนที่ทำผิดก็โดนใบไปแล้วใช่ไหม
โดนใบแล้วโดนใบแล้วโดนใบแล้ว
ไปอะไร
ไปกระท่อมมั้งไม่ผิด
ใบแดงนี่ใบแดงใช่ไหม
ไปไปไปแต่เขาเหมือนเขาอยากต้องการปกติแต่ส่วนนั้นเนี่ยพี่มองว่ามันไอ้ที่มันมันทำอะไรไม่ได้คนละเรื่องกันใช่คือไอ้คนนั้นอ่ะถ้าถ้าบล็อกมึงใส่ชุดแก๊งโดยที่มึงออกแก๊งไปแล้วไปทำเรื่องหรือทำอะไรมี story อ่ะตัวมึงอ่ะโดนแน่ๆหนึ่งช็อตโดนกูก่อนเลยแต่ชุดแก๊งมั่วแต่แล้ว story โดนหนึ่งช็อตถ้าเป็นเรื่องก็โดนใบตามประเทศไปมันก็โดนประมาณนี้มัน process อย่างนี้อยู่แล้วไงแต่การเขาต้องการคิดว่าไอ้เทียบาวมึงมายืนดูทำไมมึงยืนดูมึงไม่รับผิดชอบเลยเหรอมึงไม่มาคุยกับกูหน่อยเหรอว่าไอ้เทียเด็กแก๊งมึงใส่ชุดมั่วเนี่ยพี่ผมไม่เกี่ยวมึงไม่พูดไม่นี่เลยเหรอซึ่งมันก็สองมุมไงเขาเองไอ้บาวเองก็ไม่อยากมี story ป่ะไม่อยากแบบไม่อยากมาเอี่ยวเนี่ยหาออกตัวอีกหรืออะไรอีกมันหลายมุมอ่ะแต่ในในแง่ของกฎที่เป็นคนกลางอ่ะมันไม่สามารถบอกเขาได้นี่ว่าไอ้เหี้ยมึงต้องไปคุยนะมึงต้องอะไรไปคุยนะมันไม่ได้อยู่แล้วเว้ยก็เลยแบบไม่ติดเขาเลยงอมๆกูมั้งเขาเลยบอกเออทำไม่ได้อ่ะ
กฎสภาข้อที่ยี่สิบเอ็ดพี่
ยี่สิบเอ็ด
เนี่ยพี่กำลังพี่พี่กำลังจัดการไอ้พวกใส่ชุดมั่วอยู่ให้หนักกว่าเดิมหน่อยจะได้กลัวๆหน่อย
แต่ L L M เขียวที่พี่ข้ามอยู่ขอข้ามบ้างได้ปะ
ฟันเหลืองมาเลยเฮียดูดบุหรี่จนฟันเหลืองอ่ะพี่ก๊อฟอะฟันเป็นแมง
เฮ้ยผมถาม